Welcome back to my youtube channel The 2025 Honda a m a z e continue to impress in the compact sedan segment with its r e f i n e d s t e l i n g practical features, and competitive pricing On the exterior, the new Amazes sports a more sophisticated look, thanks to its revised front grille ลิเกอร์ LED โปรเจกเตอร์เฮดแอมป์แอนด์เรดิไซส์บัมเปอร์แดดอัดเอเบลคาแรคเตอร์ทูอิดสแตนด์โครเมี่ยมเอ็กเซนต์ออนเดอะกรีลแอนด์วินโดว์ไลค์กีบอิดเออารีเอียมคัตไวด์เดอะไดมอนด์คัตอัลลอยวิวเอ็นฮานซ์อิดโรดพรีเซนต์เดอะเรียร์ฟีเจอร์ C- เทคเด็ดเทลแอมป์เลดดิ่งอิดเอมอดเนอร์นแอนด์คริสปีฟินิชสเตปอินไซด์แอนด์เดอะสองพันยี่สิบห้าอเมซเวลค The dual tone dashboard now feature a soft touch finish and the 7 i n touchscreen infotainment system support Android Auto and Apple CarPlay Honda has improved cabin insulation offering a quieter ride right. rear seat space r e m a i n generous with ample legroom and headroom and the 420 lit boot is practical for family getaway พรีเมียมทัชเเอทส์ไลท์พุชบัตต้อนสตาร์ทครูซคอนโทรลแอนออโตเมติกคลีเมดคอนโทรลแอดทูอิดเอเวอรี่เดย์คอม포ตอันเดอร์เดอะฮูดเดอะอาร์เมสรีเทนอิดหนึ่งจุดสองแอลไอวีเทคเบตโรลเอนจินดิลิฟริงเก้าสิบพีเอสแอนหนึ่งร้อยสิบนิวตันเมตรออฟทอร์แมทเทสทูเอสมูดห้าสปีดแมนนวลออร์ซีวีทีจีอาร์บ็อกเดอะเอนจินอีส์รีไฟน์แอนเฟอร์ฟิชเชียนอิเดียลฟอร์ซิตี้คอมมิวแอนไลท์ไฮเวย์รัน วิดเอฟูลเอฟฟิเชนซีออฟราวสิบแปดจุดหกกิโลเมตรเฮลฟอร์เดอแมนนูเอลแอนด์สิบแปดจุดสามกิโลเมตรเฮลฟอร์เดอซีวีทีเดอะไรค์คุณลิตี้อีสพลัสแอปซอร์บิงโมสบัมวิดอีสแอนด์เดอะสตีเรชิงอีสไลเซทพรีซิสเซตเบรกกิ้งอิดอีซี่ทูเมเนอร์เบอร์ในเออร์บันคอนดิชัน ในเทอมออฟไพรซิงเดอร์สองพันยี่สิบห้าฮอนด้าอเมสต арт แอดแอปพลิเคชันลี่เจ็ดสิบห้ารูปีลักฟอร์เดอร์เบดเวอร์เรนแอนด์ก่ออัพทูสิบรูปีลักฟอร์เดอร์ท็อปสเปกซีวีทีโมเดลมีคิดบาลานซ์ออฟสไตล์คอม포ตแอนด์รีลาร์บิลิตี้เดอร์นิวอเมสเรเมนเอสตรองคอนเทนเดอร์ในอิสเซกเมนต์แอนด์เอวัลูฟอร์มันนี่ทอยส์ฟอร์อินเดียนแฟมิ